เครื่องสองสูบคูโบต้าสองสูบครับก้านมันเสียเจียเสร็จละนะเหลือข้อกลางข้อเมนเช็คงานครับเช็คงานตอนต้นกับตอนปลาย นะว่ามันโอเคไหมตอนต้นตั้งเที่ยงไหมตอนปลายก็ เอ่อเจียแล้วพอดีไหม เบาไปไหมแน่นไปไหมแล้วก็เหลือบาทนี้บาทนึงนะครับ
อันนี้เครื่องที่มีคนถามว่าเจียได้กี่สูบ
สูบสองสูบคูโบต้าสองสูบสั้นๆได้ครับถ้าใหญ่ๆไม่ได้นะมันจะน้ำหนักมันเยอะตัวเล็กๆอย่างนี้ได้ครับสองสูบนะครับข้อกลางรับ โอเคครับผม
ได้แล้ว
บันทึกแล้ว
มันขึ้นด้วยสวัสดีวัยรุ่นจะมาเจียข้อ ไปไกลกัน สามสิบ
ใกล้แล้ว
เมื่อกี้สามห้า ใกล้เข้าแล้ว
ใกล้เลยนะ
ได้แล้ว
โอเค อืม
เลขเลย
อ่ะอันนี้เจเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว ยังไง
ก็
ดุกดิกได้นิดหน่อย แต่ดึงอย่างนี้แน่นใช่
แน่นแต่ไม่โยกลื่น ครับ